อีกเรื่องนึง มันเป็นเรื่องเล่าผมจะมีเรื่องเล่าของแกเนี่ยค่อนข้างเยอะในการอธิษฐานจิตปลุกเสกเพราะว่าเราอยู่อย่างผมเนี่ยคืออยู่สายนี้สายเครื่องรางของขลังในการปลุกเสกก็จะไปขอความเมตตาจากพระเถราจารย์
ที่มีอภิญญา
ที่มีอภิญญามีพลังค่อนข้างเยอะแล้วจะเข้าออกวัดค่อนข้างบ่อยนะครับ
มีพลัง
คือผมทำมวลสารอยู่ชุดหนึ่งมวลสารชุดเนี้ย ผมไม่ได้บอกใครว่าผมบด ปรอทเพชรของหลวงปู่ละไมลงไปด้วยมันจะเป็นเงินก้อนนะครับมันจะเป็นเงินก้อนก่อนประมาณขนาดเนี้ย เขาเรียกปรอทเพชรหลวงปู่ละไม สวนป่าสมุนไพรนะครับท่านทำไว้สำหรับการโรคต่างๆผมก็บดไปเป็น ชนวนมวลสาร เรื่องราวมันเกิดขึ้นก็คือ หลวงพ่อนวลเนี่ยทำน้ำมนต์พรมให้นะครับพรมให้ ปลอดมันวิ่งกลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม
ในน้ำมนต์เหรอ
ในน้ำมนต์น้ำมนต์พอน้ำมนต์ซัดไป ในขันมวลสารเนี่ย
ครับ
ไอตัวประหลอดอ่ะมันวิ่งกลับมารวมตัวกันเหมือนเดิมเพราะ แต่ผมยืนยันได้ว่าผมบดไว้นะบดไว้เป็นผงเลยนะครับแล้วก็ผสมกับมวลสารแต่พอมวลสารมันโดนน้ำมนต์ปุ๊บเนี่ย ของหลวงตานวลเนี่ยประหลอดมันไปเป็นก้อนเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่ได้เป็นก้อนแข็งนะมันจะเป็นนิ่มๆนะครับเหมือนว่ามันกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเรื่องราวน้ำมนต์
มีอัศจรรย์เลย
อัศจรรย์เลยครับมี กล้ายืนยันว่าหนึ่งตอนนั้นทำคลิปไว้ด้วย ตอนท่านทำน้ำมนต์ให้นะครับ แล้วก็ ไลฟ์สดน่าจะไลฟ์สดด้วยนะครับน่าจะไลฟ์สดด้วยมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับ มันอยู่ดีๆประหลอดที่มันโดนบดแล้วมันกลับมารวมตัว
เป็นก้อนเลย
มันเป็นเหมือนวุ้นอ่ะมันเป็นเหมือนวุ้นนะครับมันก็จะนิ่มๆแต่เราบี้บี้บี้เพิ่มมันก็กระจายตัวเหมือนเดิมแต่ว่ามันน่าจะ ถามผู้รู้อันนี้มาถามผู้รู้ทีหลังก็คือ น่าจะเกิดจากอำนาจมนต์ ที่น้ำมนต์ที่หลวงพ่อท่านทำ นะครับในเรื่องของจิตที่มันสว่างนะครับกำหนดจิตลงไปในการทำน้ำมนต์ประพรมให้เนี่ย เหมือนทำให้ฤทธิ์มันกลับมาบวกเพิ่มอีกครั้งหนึ่งตามผู้รู้เขาบอกในเรื่องของประหลอดนะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อท่าน เก่งและชำนาญในเรื่องการทำน้ำมนต์มากนะครับ ในเรื่องเท่าที่เคยฟังแกในเรื่องของการทำน้ำมนต์แกก็ใช้ตัวคาถาในรูปแบบเดิมในรูปแบบเดิมแบบโบราณในกลุ่มของ หลวงพ่อทบท่านเคยใช้หลวงพ่อเขียนท่านเคยใช้เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มคาถาของตัวพวกนี้ที่ท่านใช้
คือลักษณะยังไงครับคาถา
คือเวลาท่านเชิญน่ะท่านจะเชิญอำนาจพระพุทธมาก่อน
ครับ
เชิญอำนาจพระพุทธเสร็จก็เชิญอำนาจพระธรรมเชิญอำนาจพระสงฆ์แล้วก็ต่อด้วยอำนาจครูบาอาจารย์ฤาษีเทวดาลงมามันจะมีลำดับชั้นในการเชิญนะครับ
ตั้งแต่
ใช่มันเป็นการเชิญแบบโบราณใช่ไล่มาใช้อำนาจพุทธคุณก่อนเชิญอำนาจพุทธคุณก่อนแล้วก็ใช้อำนาจฤทธิ์ของเทพตามมาทีหลังซึ่งในปัจจุบันมันไม่ค่อยมีพระที่ใช้ในรูปแบบนี้แหละนะครับมันจะเป็นคำกล่าวที่ถ้าไม่ได้เรียนมาก็ต้องได้ฟังมาจากหูฟังมาจากปากแล้วจับ เขาเรียกอะไร จำมาใช้อย่างเงี้ยนะครับ มันจึงเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่า หลวงพ่อท่าน ศึกษาและปฏิบัติมาจริงแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาจริงเพียงแต่ว่า ท่านเป็นพระที่ ไม่ค่อยจะแสดงตัวสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะแสดงตัวสักเท่าไหร่แล้วก็ชอบสันโดษนะครับ
ใครไปถามก็ไม่รู้
ไม่รู้แกจะตอบไม่รู้ไม่ค่อยตอบนะครับไม่ค่อยตอบว่าจะยังไงแต่ว่า
ไม่พูด
ถ้าคนที่ศึกษาจะรู้ว่าจิตท่านเมตตามากหลวงตานวลนี่จิตท่านเมตตามากแล้วก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผมเจอไม่กี่รูปต้องบอกงี้ผมเจอไม่กี่รูปในพิจิตรนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อวันนะครับที่เรา ไม่ได้เอาพระที่ท่านเสียแล้วมาอ้างนะครับคือถ้าใครไปวัดจะรู้ว่าหนึ่งก็คือท่านจะทำวัดเช้า
ครับ
แล้วก็ทำวัดเย็นโดยเป็นปกติของหลวงพ่อเลยเพราะหลวงพ่อวันจะเป็นอย่างนั้นนะครับทุกวัน
คือ
ถ้าไม่มีกิจนิมนต์
ถือวัดปฏิบัติของท่านอย่างเคร่งครัด
ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
หลวงตานวลก็เช่นกัน
ครับ
หลวงตานวลก็เช่นกันแล้วก็ คนไกลๆเนี่ยมาท่านก็จะยิ้มต้อนรับตลอด
ครับ
คนจะ ติดในรูปของท่านนะครับต้องบอกติดในรูปมันเพราะท่านเป็นพระที่เมตตามากยิ้มตลอดนะครับยิ้มตลอดเมตตาตลอด
คือเห็นคนเข้าไปที่เขาบอกกันว่า แค่เห็นสัมผัสแรกก็จะรู้สึกพลังถึงความเมตตาของเขาแล้ว
ใช่ครับ ใช่เพราะว่า อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับคือผมเชื่อว่า จิตที่มันแผ่กระจายออกมันจะบอกว่า คนคนนั้นเป็นแบบไหน ในกลุ่มของ ที่ได้สัมผัสกับหลวงตานวลเนี่ยจิตท่านจะสว่างมากสว่างมากขาวสว่างมากคือจิตพวกนี้จะเป็นจิตของเมตตา นะครับจิตของเมตตาก็จะมี ที่ใกล้เคียงกันก็จะมีหลวงตานวลหลวงพ่อพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อพิมพ์วัดทุสวรรณนะครับก็จะเป็นจิตในกลุ่มรูปเดียวกันคือสว่างสว่างมากสว่าง
คือ ที่จะเรียกง่ายๆว่า พลังจะออกเป็นแนวเมตตามหานิยม
ใช่ถูกต้องครับแนวเมตตามหานิยมนะครับรับประกัน
จะเด่นไปทางด้านนี้เลย
ใช่ครับหลวงตานวล คนเพชรบูรณ์ก็จะมาอาบกันบ่อยนะเรื่องน้ำมนต์นะครับอาบกันบ่อยน้ำมนต์ท่านดีอย่างที่ผมบอกอะน้ำมนต์ท่านมีอะไรพิเศษต้องบอกงี้หลวงตานวลเนี่ยในเรื่องของน้ำมนต์ในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับก็จะมี มีพิเศษ ญาติโยมก็จะติดกันเยอะนะครับเอารถมาให้เจอมั่งนะครับ อาบน้ำมนต์กันบ้างนะครับบางคนนี่ มาจากกรุงเทพมาขอให้หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้อะไรเงี้ยนะครับไปเรื่องของเมตตาค้าขายนะครับ ซึ่งมันแปลกต้องบอกสมัยก่อนนะวัดหนองจอกเนี่ย มันจะอยู่กลางทุ่งเราบอกงี้อยู่กลางทุ่งเลยมันโดนขนาบด้วยวัดใหญ่ที่วัดดัง หลวงพ่อพันท่านก็ดังนะครับวัดตะคอก็ดังไปทางวัดหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนก็ดัง ท่านเป็นวัดที่อยู่กลางทุ่งมันเหมือนว่าวัดใหญ่มันล้อมหมดเลยแล้วมัน ความเจริญมันค่อนข้างยากที่จะเข้าไปถึงแล้วคนพูดถึงตำบลหนองจอกเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จัก